เริ่มด้วยคำกล่าวที่ชวนสะท้อนใจในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชากำลังทดสอบความแข็งแกร่งของชาติเราทำให้นายกรัฐมนตรีต้องยอมรับและปรับยุทธศาสตร์เพื่อความมั่นคงแต่คุณรู้หรือไม่ว่าภัยคุกคามเหล่านี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในสนามรบแบบดั้งเดิม มาดูกันว่าเรื่องราวนี้จะนำเราไปสู่การค้นพบอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจ นายกรัฐมนตรียอมรับสถานการณ์ไทยกัมพูชาเปลี่ยนแปลงทำให้ต้องปรับยุทธศาสตร์เตรียมพร้อม นายกรัฐมนตรียอมรับสถานการณ์ไทยกัมพูชาเปลี่ยนแปลงทำให้ต้องปรับยุทธศาสตร์เตรียมพร้อม นายกอนุทินเปิดหลักสูตรวปอ.รุ่น 68 ย้ำความมั่นคงแห่งชาติคือผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและประชาชนยอมรับสถานการณ์ไทยกัมพูชาเปลี่ยนแปลงทำให้ต้องปรับยุทธศาสตร์เตรียมพร้อม เมื่อเวลา 9 นาฬิกาในวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์สถาบันวิชาการป้องกันประเทศเขตดินแดงกรุงเทพมหานครนายอนุทินชาญวีรกุลในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เป็นประธานในพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตรป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 68 และได้กล่าวบรรยายภายใต้หัวข้อบทบาทของภาครัฐเอกชนและการเมืองในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติโดยมีผู้ร่วมงานสำคัญเช่นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเรือไพโรจน์เฟื่องจัดนดผู้บัญชาการทหารเรือพลเอกสิทธามหาสันทนะผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศพลโททักษิณสิริสิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรวมถึงนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 68 เข้าร่วมงานด้วย นายกรัฐมนตรีได้เริ่มกล่าวเปิดหลักสูตรด้วยความรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งโดยระลึกถึงสมัยที่ตัวเองเคยเป็นนักศึกษาหลักสูตรวปอ.รุ่นที่ 61 การได้พบปะกับพี่น้องชาววปอ.นั้นเปรียบได้กับการพบกับบุคลากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อประเทศเป็นผู้นำระดับสูงจากทุกภาคส่วนที่มารวมตัวกันที่นี่ด้วยแรงบันดาลใจอันแรงกล้าในการร่วมมือกันสร้างความมั่นคงความเจริญก้าวหน้าและอนาคตที่ยืนยาวสำหรับประเทศไทยของเรา ภัยคุกคามในยุคใหม่ที่ซ่อนอยู่ นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าทุกคนคงมีประสบการณ์และตระหนักเป็นอย่างดีว่าขณะนี้ภัยคุกคามต่อความมั่นคงไม่ได้ปรากฏในรูปแบบของการต่อสู้ด้วยอาวุธเสมอไปแต่กลับซ่อนตัวอยู่ในรูปแบบของสงครามการแข่งขันทางข้อมูลการค้าเศรษฐกิจดิจิทัลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความผันผวนของตลาดโลกซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรและภูมิรัฐศาสตร์ทุกครั้งที่ได้เข้าร่วมการประชุมระดับนานาชาติจะเห็นได้ชัดเจนว่าความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้กลายเป็นแนวรบใหม่สำหรับทุกประเทศหากเศรษฐกิจเกิดการสั่นคลอนความเหลื่อม ล้ำก็จะเพิ่มขึ้นความไม่พอใจในสังคมก็จะขยายตัวส่งผลกระทบต่อทั้งเสถียรภาพทางการเมืองและความมั่นคงทางสังคม ดังนั้นภาครัฐจึงต้องสร้างเศรษฐกิจที่ไม่พึ่งพาเพียงภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งแต่เป็นเศรษฐกิจที่มีความสมดุลรัฐบาลนี้มุ่งเน้นการสนับสนุนผู้มีรายได้น้อยให้มีกำลังพอที่จะพึ่งพาตนเองได้เช่นโครงการคนละครึ่ง plus ที่กำลังดำเนินอยู่ซึ่งคำว่า plus มีความสำคัญมากเพราะมีการอบรมผู้ประกอบการให้เข้าถึงช่องทางการขายออนไลน์เป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับพวกเขาและนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามแต่ถ้าคุณ ดิดว่าการอบรมออนไลน์ง่ายๆจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือไม่มาดูกันต่อว่ามันจะส่งผลอย่างไรในภาพรวม ภาคเอกชนในแนวหน้าของการพัฒนาเศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงบทบาทสำคัญของภาคเอกชนต่อความมั่นคงชาติโดยภาคเอกชนถือเป็นแนวหน้าในสนามเศรษฐกิจของหลายประเทศผู้ประกอบการ SME ถือเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจเพราะทุกการลงทุนคือการสร้างงานสร้างรายได้และลดแรงกดดันทางสังคมรัฐบาลจึงมุ่งสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุนตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์ดิจิทัลและพลังงานสะอาดที่สำคัญคือการปฏิรูปกฎหมายให้เป็นมิตรกับผู้ประกอบการการตัดกฎหมายหรือกิโยตินกฎหมายจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นโดยการลดความซ้ำซ้อนทางกฎหมายและปรับปรุง ห้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ที่นี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าการปฏิรูปนี้เพียงพอหรือไม่สำหรับ SME ขนาดเล็กที่ยังเผชิญกับอุปสรรคอื่นๆเช่นการเข้าถึงเงินทุนและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามแต่มาพูดถึงการเมืองกันเถอะ การเมืองที่มั่นคงเป็นหลักฐานที่สำคัญ นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าปัจจัยอีกอย่างหนึ่งคือการเมืองไม่มีชาติใดที่จะมั่นคงได้หากการเมืองไม่มั่นคงเสถียรภาพทางการเมืองคือเครื่องมือสำคัญในการรักษาความมั่นคงในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือความเชื่อมั่นของประชาชนรัฐบาลจะต้องรักษาเอกภาพและความสมดุลในความสัมพันธ์กับทุกภาคส่วนซึ่งนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของการเมืองไทยความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติแต่ต้องพยายามไม่ให้มันกลายเป็นความแตกแยกเมื่อบ้านเมืองแข็งแกร่งและมีสามัคคีก็จะมีความพร้อมสูงในการแข่งขันนอกบ้านและนี่อาจ เป็นจุดที่เกิดความขัดแย้งบางคนอาจสงสัยว่าการรักษาเอกภาพทางการเมืองในไทยง่ายดายเพียงใดเมื่อเผชิญกับความเห็นต่างทางการเมืองที่รุนแรงแต่มาดูกันว่ามันส่งผลต่อโลกภายนอกอย่างไร การเมืองมั่นคงนำไปสู่อิทธิพลระดับโลก นายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสนำทีมไทยแลนด์เข้าร่วมการประชุมนานาชาติทั้ง ASEAN Summit ที่มาเลเซียและ APEC Summit ที่เกาหลีใต้ทั้งสองเวทีสะท้อนว่าเสถียรภาพทางการเมืองภายในคือเงื่อนไขสำคัญของความมั่นคงทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ประเทศที่มีนโยบายต่อเนื่องประเทศที่โลกเชื่อมั่นว่าจะยืนหยัดบนหลักการและสันติภาพยึดมั่นในหลักนิติธรรมและระเบียบโลกคือประเทศที่นักลงทุนต้องการลงทุน ดังนั้นจึงต้องแก้ไขข้อกังวลและยืนยันว่าประเทศไทยแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแต่ไม่เคย ให้ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองส่งผลกระทบโดยตรงต่อนักลงทุนไทยได้ส่งสัญญาณชัดเจนถึงความพร้อมในการเป็นสะพานเชื่อมภูมิภาคในด้านเศรษฐกิจการค้าและความมั่นคงทางพลังงานพร้อมเป็นศูนย์กลางในหลายด้านโดยเฉพาะด้านความมั่นคงทางอาหารสุขภาพหรือแม้กระทั่งการปราบอาชญากรรมข้ามชาติด้วยภูมิศาสตร์และความพร้อมของไทยแต่ที่นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนโต้เถียงบางคนอาจคิดว่าการเป็นฮับนี้จะนำมาซึ่งประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงหรือไม่และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามแต่มาดูการทูตเชิงรุกกันเถอะ การทูตเชิงรุกที่ทำให้ไทยกลับเข้าสู่สายตาโลก นายอนุทินกล่าวอีกว่าไทยจึงได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมปราบปรามสแกมเมอร์ในภูมิภาคการหารือในเวที APEC และ ASEAN ทำให้ไทยเปิดประตูสู่ความร่วมมือใหม่กับกว่า 10 ประเทศนี่ไม่ใช่เพียงการเจรจาทางเศรษฐกิจแต่คือการสร้างความมั่นคงเชิงรุกที่ทำให้ไทยอยู่ในตำแหน่งผู้ร่วมกำหนดอนาคตของภูมิภาคหรือตามที่นักวิเคราะห์หลายคนกล่าวว่าไทยได้กลับมาอยู่ในเรดาร์ของโลกแล้วและนี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นต่างบางคนอาจสงสัยว่าการทูตเชิงรุกนี้จะนำไปสู่ความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่แต่มาพูดถึงช่องทางการ ทูตที่อดทนกันเถอะ ใช้ช่องทางการทูตอย่างอดทนเพื่อแก้ไขสถานการณ์ชายแดน นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวว่าแม้ว่าการดำเนินการทางการต่างประเทศของไทยกำลังไปได้ด้วยดีแต่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาเดินสวนทางอีกครั้งตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเป็นการทดสอบสำคัญของรัฐบาลและกองทัพไทยตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเข้ารับตำแหน่งได้ปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยความเด็ดขาดและในขณะเดียวกันก็รักษาช่องทางการทูตอย่างอดทนเพื่อคงสถานะความชอบธรรมของประเทศไทยบนเวทีโลกจนกระทั่งมีถ้อยแถลงแนวทางสันติภาพร่วมกันโดยมี ASEAN และสหรัฐเป็นพยานและนี่ก็เป็นผลดีต่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับหลายประเทศด้วยแต่ นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนมองข้ามและนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งบางคนอาจโต้แย้งว่าการใช้การทูตอดทนเพียงพอหรือไม่ในการปกป้องอธิปไตยโดยเฉพาะเมื่อเผชิญกับความเสี่ยงจากประเทศเพื่อนบ้านมาดูกันว่ามันนำไปสู่การปรับยุทธศาสตร์อย่างไร ต้องปรับยุทธศาสตร์อีกครั้งเพื่อความมั่นคง นายอนุทินกล่าวด้วยว่าจากสถานการณ์นี้ทำให้ต้องเปลี่ยนมาตรการและยุทธศาสตร์กันอีกครั้งในฐานะรัฐบาลมีหลายสิ่งที่ต้องปกป้องรักษาไว้และดำเนินการเพื่อความมั่นคงของชาติ ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนรัฐบาลต้องเตรียมความพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกซ้อมและการเตรียมพร้อมด้านสาธารณสุขเพื่อรับมือภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นเช่นการบุกรุกหรือภัยธรรมชาติใกล้ชายแดน การบริหารการต่างประเทศที่ต้องให้ประชาคมโลกรับรู้ถึงเหตุการณ์และใช้กลไกในการประท้วงเพื่อรักษาสิทธิทางการต่างประเทศให้ครบถ้วนเช่นการนำเสนอหลักฐานในเวทีสหประชาชาติเพื่อสร้างความเห็นอกเห็นใจจากนานาชาติ การทหารรัฐบาลได้ให้ไฟเขียวในการปฏิบัติการที่จำเป็นในอนาคตโดยจะยึดถือระเบียบโลกอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้ไทยเกิดข้อเสียเปรียบในระยะยาวไม่ว่าสถานการณ์จะนำไปที่จุดใดและนี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นต่างบางคนอาจสงสัยว่าการยึดระเบียบโลกนี้จะขัดแย้งกับการปกป้องอธิปไตยหรือไม่เมื่อเผชิญกับภัยคุกคามที่ใกล้เข้ามา การเศรษฐกิจแน่นอนว่าแนวทางสันติภาพเปลี่ยนแปลงไปจะส่งผลต่อการเจรจาทางเศรษฐกิจในบางเรื่องไม่มากก็น้อยแต่เชื่อมั่นว่าด้วยการเตรียมการทุกด้านอย่างรอบคอบจะสามารถรักษาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศไว้ได้เช่นการจัดตั้งกองทุนสำรองเพื่อรองรับความผันผวนทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดจากข้อพิพาทชายแดน ประกาศยุทธศาสตร์ที่พร้อมแล้ว นายกรัฐมนตรีได้กล่าวในตอนท้ายว่าเรื่องความมั่นคงของชาติถ้ามีภาพรวมและยุทธศาสตร์ที่พร้อมบูรณาการและที่สำคัญมีความแน่วแน่ในผลประโยชน์ของชาติก็จะรักษาความมั่นคงไว้ได้เสมอความมั่นคงแห่งชาติคือผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและประชาชนประเทศไทยจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อผู้นำในทุกระดับร่วมกันยืนอยู่บนความจริงคุณธรรมและความรับผิดชอบและนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งบางคนอาจสงสัยว่าการร่วมมือนี้จะเป็นจริงได้ในสังคมที่มีความเห็นต่างทางการเมืองสูงหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วคุณคิดอย่างไรกับการปรับยุทธศาสตร์นี้ มันเพียงพอที่จะรักษาความมั่นคงหรือยัง และคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการทูตอดทนเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการเผชิญหน้ารุนแรง แชร์ความ